โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit นะครับวันนี้พี่ไม่ได้มี ID มาแจกนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนทำบัคดาบใหญ่นะครับทำให้ตีไกลขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นบั๊กนะครับใครที่รู้แล้วก็เงียบไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะโอเคครับแต่พี่จะทำให้ดูเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่จะทำก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วพี่จะทำให้ดูเลยนะ โอเคครับวิธีทำก็จะนี่ครับกดใช้ผลพระให้ตัวมันใหญ่ก่อนนะครับ แต่คราวนี้เรากดใช้ค้างไว้ครับก็กดพร้อมดาบนะครับ อันนี้ยังไม่ติดนะครับไปดูใหม่นะครับ มันทำยากนะครับกว่าจะติดนะครับ นี่ไปดูไหมครับกดใช้ผลพระให้ตัวมันใหญ่นะครับ แต่คราวนี้กดใช้ค้างไว้ครับรอมันใกล้หมดก็กดดาบอันที่3ครับเนี่ยครับ มันจะได้ดาบใหญ่ประมาณนี้ครับ ก็จะตีไกลและตีแรงนะเนี่ย ใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูได้นะครับวิธีทำนะครับจะไปดูอีกทีนะครับเนี่ยครับกดใช้ผลพระให้ตัวมันใหญ่ครับ แล้วก็ให้มันมาค้างที่ใช้นะพอใกล้หมดก็กดอาวุธ พร้อม โอ้ไม่ติดครับไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่อีกทีอีกที นะครับ กดผลพระให้ตัวมันใหญ่นะ อุ้ยมันกวนอ่ะ แล้วกดใช้ค้างไว้ก็ กดพร้อมอาวุธนะครับนี่ครับจะได้ดาบใหญ่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนี่ครับตีไกลและตีแรงนะเนี่ย เจอได้นะนี่ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้พี่ไม่มีรหัสมาแจกนะ ครับบ๊ายบายครับผม